โอเค สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาเป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วเนาะคลิปที่เดี๋ยวน่าจะคลิปที่สี่มั้งสี่หรือห้านี่แหละครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเกี่ยวกับเทคนิคการเปลี่ยนล้อของรถเหล็ก Hot Wheels นะครับก็คือคราวที่แล้วเราสอนไปหลายอย่างแล้วแหละจะมีสอนทำสี สอนเอ่อแกะรถ โอเคแล้วก็สอนติด decoy สอนลอกแพ็ค โอเคอันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ห้าครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่ห้าแล้วแหละก็ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยว่าวันนี้ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากอันแรกจากซ้ายสุดนะครับ ซ้ายสุดก็ตัวนี้นะครับจะเป็นครีม ครีมแบบเดี๋ยวผมให้ดู ที่แบบมีตัวตัดตรงนี้หน่อย นะครับเนี่ยมันจะมีตัวตัด จะมีแบบช่องไว้ตัดได้ โอเค ต่อไป รถที่เราจะทำ ก็เจาะพื้นแล้ว เทคนิคเจาะพื้นก็ไปดูที่ผมสอนนะครับก็มีลงไปแล้วนะครับเจาะพื้นต่อไปล้อยาง ล้อยางโอเคแล้วก็กาว ครับ โอเคมาเริ่มกันเลย ขั้นแรกก็คือเอารถมาก่อนครับเดี๋ยวเราดูรถก่อน ก็ รถตัวนี้เจาะแล้วนะครับก็ ออกมาเลย มันไม่โฟกัสเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคก็แกะรถออกมาก่อนเลยอันดับแรก อึ๊บอาจจะแกะยากนิดนึงก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ นี่โอเคหลุดออกมาเลย เปิดมาเราจะเจออะไร เราจะเจอตัวนี้ เราเจอตัวนี้ก่อน แล้วก็เจอห้องคอนโซล ห้องคอนโซล กระจก โอเคออกไว้ก่อนโอเคแยกไว้ เราจะมา สนใจตรงตัวเพจอันนี้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราวันนี้เราจะเปลี่ยนล้อนะครับ เราจะเปลี่ยนล้อตัวนี้ เรามาเทียบดูเลยว่าตัวนี้มันพอดีไหมอ้าว พอดีครับ <laughs> อันนี้พอดี ก็สบายครับเดี๋ยวอันนี้พอดีผมเคยเปลี่ยนแล้วมันก็เลยตรงขั้วนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะแงะออกมาหน่อย อันนี้คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาตัวอันเนี้ยมางัดให้ตัว ล็อกล้อเนี่ยมันออกนะครับมันจะได้ใส่ได้ง่ายๆ เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ผมเคยเปลี่ยนล้อมารอบนึงแล้วไงมันก็เลยแบบ มันค่อนข้างจะปิดตายแล้วแหละแต่ผมเอามาแงะให้ เพื่อนๆพี่ๆดู นะครับโอเค ก็ใส่ลงไปเลย อันนี้มัน อ่า มันไม่มันใส่ไม่ได้แล้วแหละมันใส่ได้เฉพาะล้อล้อหลังนะดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใส่ไม่ได้อ้าว ใส่ไม่ได้ ทำไงอ่ะ ทิ้งเหรอไม่ ใส่ไม่ได้ทำไง ดูนะ มันติดอ่ะ เออมันติดทำไงอ่ะ ผมมีวิธีนะครับก็คือ ไปหาแกนรถเก่าๆอะครับแบบเนี้ย แล้วเราก็ตัดใช้คีมตัดออกไปฝั่งหนึ่ง ให้มันได้แบบเนี้ยครับแล้วก็ เดี๋ยวผมทำให้ดู พอดีผมทำไปแล้วแหละอันนึง เนี่ยครับ คือเราเอาแกนอันเดิมของรถก็ได้หรือว่าอันที่เราไม่ใช้นะครับ มาแล้วก็ ใส่ ก่อนจะใส่ก็ติดกาวนะครับติดกาวตรงปลายเอากาวทาตรงปลายแล้วก็ใส่ล้อเข้ามา แบบนี้นะครับ มันก็จะได้แล้วมาดู กะให้มันพอดีแล้วเราก็ใส่ลงไป โอเคครับไม่น่ามีปัญหาน่าจะได้พอดีแล้วแหละ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคหมุนได้ปกติเห็นไหมครับ หมุนได้ปกติ ทำไงต่อประกอบเลยครับคราวนี้ ใส่ห้องใส่คอนโซลใส่ยังไงวะโอเค ใส่กระจก ปิด ปึ๊บ จบไหมครับ จบสิ นี่ใส่ ใส่โอเค จบ ล้อยางเรียบร้อย หมุนได้ปกติ อ๋อ หมุนได้ครับ คราวนี้มันจะมีตรงนี้ก็ ถ้าจะปิดตายเลยนะคือคุณถ้าคุณจะแบบไม่อยากเปลี่ยนล้อแล้วแหละคืออยากให้เป็นอย่างนี้ไปเลย ก็กาวหยอดลงไปเลยครับหยอดลงไป ก็โอเค เนี่ย ได้เห็นไหมล้อนี่โอ้ลื่น โอเคครับผมว่าวิธีนี้น่าจะโอเคสุดนะสำหรับผมที่ผมเคยทำ แต่มันจะมีอีกบางวิธีก็คือเขาแบบ ตัดล้อเดิมออกแล้วก็ เอาล้อเดิมทิ้งไปเลยแล้วเขาไม่เจาะหมุดนะคือเขา ตัดล้อเดิมทิ้งไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเลยแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันแบบ มันขัดขัดไงไม่รู้ว่าผมก็เลยชอบแกะออกมาให้มันแบบเป็นทั้งหมดเลยมากกว่าแล้วมันจะโอเคกว่า โอเคครับเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งอันนี้ โทมิก้า โทมิก้าผมว่าเปลี่ยนล้อง่ายนะน่าจะไม่ต้องสอนมั้ง ก็น่าจะเปลี่ยนกันได้อยู่มั้ง ก็คือข้างในมันจะเป็นแบบ ยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ข้างในมันจะเป็นแบบเนี้ยครับ คือมันไม่มีอะไรแล้วแหละมันก็เหมือนกันแค่เราดึงตัวนี้ขึ้น มาหน่อย แล้วก็วางลงเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีเทคนิคอันนึงเดี๋ยวสักครู่นะครับ เทคนิคอันนี้ผมคิดเองนะไม่รู้ว่าคนอื่นใช้ยังไง คือผมจะใช้กระดาษแข็ง มาตัด เป็นแผ่นเล็กๆอย่างเงี้ย ใช้ทำอะไร ให้มันได้พอดีกับช่องนะ อันนี้ยังไม่พอดีเดี๋ยวตัดอีกนิดนึง ใช้ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยสักครู่ นี่โอเคนะครับก็จากนั้นก็คือใส่ไปตรงอันนี้แบบนี้ โอเคเอ้า แล้วไงต่อ คราวนี้ เราจะใส่ยางล้อยางนะครับ ปั๊บ ใส่ลงไปเดี๋ยว ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง อ่าอันนี้ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมหาล้อใหม่ก่อน สมมุติว่าล้ออันไหนดีเนาะ คือตอนนี้ล้อก็ไม่ค่อยมีอ่าอันนี้ก็ได้ ล้อเดิมนี่แหละ อ่าใส่ล้อ อ่าเราจะได้อะไร เราจะได้ โหลดต่ำครับคือมันจะต่ำ ต่ำกว่าเดิม เนี่ยมันจะต่ำกว่าเดิม ลองมาใส่กับรถ เนี่ยอ่าเป็นไงอ่ะ ต่ำกว่าเดิม ให้ความรู้สึกแบบ เป็นเลสซิ่งเป็นฝัด นะครับ คราวนี้มีอีกยังไม่จบเทคนิคเปลี่ยนล้อนี่เยอะ ยังมีอีกอันนี้ผมกำลังทดลองอยู่ อ่าสังเกตเห็นอะไรครับตัวนี้สังเกตเห็นอะไร ก็คือล้อมันจะ เดี๋ยวเนี่ยล้อมันจะมุดซุ้มนะครับ เนี่ยเดี๋ยวโอ้มันโฟกัสยากจริงๆเลย ครับล้อมันจะมุดซุ้มแบบนี้เลย แบบฝัดเลยแหละ เนี่ย ตอนนี้ผมกำลังฝึกอยู่แต่ผมยังทำไม่ได้เลย ก็คือที่ผมทำก็คือใช้แบบนี้ เป็นใช้แกนของ cotton bud นะครับมาตัด เพื่อจะเอาไปทำเป็นแกนของล้อแล้วก็เอากาวยึดให้มันเอียง มันจะได้เป็นแบบ ก็ล้อแบะให้มันแบะนิดนึงผมว่า มันสวยนะ โอเคครับก็วันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วครับไม่มีอะไรมากก็มาสอนแค่เปลี่ยนล้อ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะสอนอะไรอีกเดี๋ยวอ๋อต่อไปน่าจะสอนเปลี่ยนเบาะรถแล้วกันเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนเบาะรถเป็นด้วยแหละ เดี๋ยวจะสอนเปลี่ยนเบาะรถด้วย บางคนแบบเบาะเดิมไม่สวยอยากได้หลังแข็ง <laughs> เราก็ใส่ให้ครับโอ้ทำไปเรื่อยจริงๆครับช่วงนี้ ก็ สำหรับ วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับก็ยังไงก็ฝากสติกเกอร์รีคอยไว้ด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็มีทำอยู่นิดหน่อย อยากได้ก็สั่งเข้ามาครับเหมือนเดิมแปดละร้อยส่งสี่สิบครับ ครับผมมากครับ